ก็มาบอกวิธีการขยายพันธุ์ง่าย ๆนะครับ ผมว่าน้อง เขามีความด่างสวยนะครับ เหมาะที่จะปลูกประดับสวนนะครับ เป็นด่างชมพูนะครับ ผมสวยมากนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องรอเพาะเมล็ดก็ได้นะครับ ผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ คลิปนี้จ๊ะเอ๋ CHANNEL จะพาทุกท่านนะครับ มาดูไม้ประดับที่สวยงามมาก ๆเลยนะครับ ด่างสีชมพูนะครับเนี่ย เห็นเป็นสีชมพูสวยมากเลยครับท่านผู้ชม เวลาน้องเขาโดนแสงแดดมากๆนะครับ เขาจะเป็นสีชมพูครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดน้องไม่ค่อยโดนแดดเนี่ย สีเขาจะประมาณนี้เนาะนี่จะประมาณอย่างนี้นะครับผม ครับ ก็เป็นความด่างที่สดใสนะครับ สีชมพูหวานๆสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบน้อง น้องมีชื่อว่าบานไม่รู้โรยนะครับ บางท่านก็เรียกว่าผักเป็ดฝรั่งใช่ไหมฮะ มันจะเป็นสีชมพูครับท่านผู้ชม สำหรับการขยายพันธุ์นะครับ ผมซื้อมาต้นละห้าสิบบาท ครับ จากน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ซื้อมาสองต้นหนึ่งร้อยบาท การขยายพันธุ์เนี่ย เจ้าของสวนบอกว่า บอกว่าใช้วิธีการเพาะเมล็ดนะครับ เหมือนกับบานไม่รู้โรยเลยนะครับ ผม ซึ่งผมก็รอให้น้องเขามีเมล็ดแห้งนะครับ หลายรอบแล้วนะครับ ก็เก็บไม่ทันสักที แล้วก็น้องเขาก็ร่วงไปนะครับ ก็ไม่เคยเห็นน้องเขา ขึ้นมาเนาะ ผมก็เลยลองปักชำดูซิว่ามันจะโอเคไหมติดไหมเนาะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูที่ผมปักชำดูนะครับผม ว่าน้องเขาติดไหมนะอู้นี่ชมพูสวยมากครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมไม่ได้ฉีดยานะครับ ก็จะเป็นธรรมชาติอาจจะมีแมลงกินใบ <laughs> กินใบบ้างนะครับท่านผู้ชม ก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ประดับสวยงามนะครับผม ด้วยความสงสัยของผมเนี่ย ผมก็เลยเอ๊ะลองมาหักกิ่งดูนะ มาจิ้มดินดูนะครับ ผมก็ผ่า นารายณ์เชิงภพนะครับ นี่ผมผ่าหน่อนารายณ์เชิงภพ ดูสิครับ สวยมากนะครับ น้องกำลังกัดสีแล้วนะครับ ขึ้นพึบพลับเลยนะครับนารายณ์เชิงภพผ่าแบบง่าย ๆเลยนะครับ ผ่ายิบเลยนะครับ ขึ้นหลายต้นเลยนะครับ สวยเลยครับ แต่ว่าวันนี้ผมใช้พื้นที่ว่างด้านนี้นะครับ ลองเอาต้นผักเป็ดฝรั่งหรือต้นบานไม่รู้โรยนี่นะครับ ผมก็ลองมาปักดู ปรากฏว่าน้องเขาติดแล้วนะครับ นี่ผมก็ชำได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ อย่างนี้คือไม่ตายแน่นอนครับผม เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะฮะนี่ฮะ นี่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 ไม่ตายแน่นอนครับ ดังนั้นคือปักชำได้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปรอเมล็ดนะ นี่เดี๋ยวผมก็จะปักชำแล้วก็จำหน่ายนะครับ ผมราคาต้นละห้าสิบบาทนะครับ ผมสองต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ เหมือนที่ซื้อมาจากน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ น้ำตกวังก้านเหลืองลพบุรีนะครับ สวยมากนะครับผมไปถ่ายคลิปนะครับ ท่านใดอยากดูน้ำตกวังกะเหลืองลพบุรีก็เข้าไปดูจ๊ะเอ๋นะครับ เที่ยวน้ำตกวังกะเหลืองได้เลยนะครับ ก็มาบอกวิธีการขยายพันธุ์ง่าย ๆนะครับ ผมว่าน้อง เขามีความด่างสวยนะครับ เหมาะที่จะปลูกประดับสวนนะครับ เป็นด่างชมพูนะครับ ผมสวยมากนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องรอเพาะเมล็ดก็ได้นะครับ ผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋CHANNAL ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ